ครับกลับมาครับกับช่อง Ford by โอนะครับข้างหลังโอนะครับเป็นรถผู้บริหารนะ โอบอกได้เลยนะครับรีบมาแบบว่าเร็วๆเลยนะเจ้านายใช้นะครับตัดขายนะครับราคาเข้าตัวของเอเวอเรสต์ขับสี่ข้างหลังโอนะครับ หนึ่งล้านนะฮะเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าส่วนลดเท่าไหร่นะฮะอย่าตามมาเลยครับโอบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้น่าใช้มากนะครับเจ้านายใช้นะ โอเคเลยครับผม ครับสวัสดีเป็นทางการนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Ford by โอ นะครับ Ford by โอ บิ้วๆนะครับฝากทุกทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะก็จะคอยมาอัปเดตตลอดนะว่ามีรถกลุ่มไหนกลุ่มพิเศษนะครับรถผู้บริหารรุ่นไหนตัดขายบ้างนะฮะโอบอกได้เลยนะครับโอจัดหนักๆให้แน่นอนครับอย่างข้างหลังเราเนี่ยมาโอบอกส่วนลดไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทไปเลยนะครับสวยๆของเจ้า Everest นะครับไทเทเนียมพัทนะครับขับสี่ของเจ้าตัวนี้นะฮะรถเกือบสองแสนครับผมบอกได้เลยนะฮะฟรีประกันให้ด้วยโอเคโอมาไล่ให้ดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันน่าใช้ยังไงนะครับเจ้า Everest ขับสี่ของตัวนี้นะครับ มาเรามาเริ่มมาเลยนะครับอันนี้เดิมๆโรงงานของ Everest ขับสี่นะครับไทเทเนียมพัทนะฮะ ค่าตัวย้ำบ่อยนี้นะครับเพราะว่ามันลดเยอะฮะหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทส่วนลดแสนเจ็ดนะครับ ไฟหน้าครับลูกค้าครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเห็นไหมฮะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ Matrix แอล อี ดี นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับมันดียังไงครับโอ้ขออนุญาตแพนมาดูด้านนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ มันจะปรับสูงต่ำให้เองนะครับลูกค้าจะเข้าลงชั้นใต้ดินลงด้านล่างนะครับเขาจะส่องสว่างเป็นพิเศษตรงนี้ให้ดูครับนี่ เดี๋ยวแพนให้ดูนะครับเห็นไหมครับเมียบ นี่ฮะนี่ฮะตรงมือนะครับนี่เลยโอเค เนี่ยฮะฮะเอาซูมใกล้ให้มันจะเน้นย้ำจุดอับสายตาเป็นพิเศษให้เลยนะครับก็คือจะเป็นจุดเด่นของเจ้าไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับผม ในส่วนของกระจังหน้านะครับรถผู้บริหารคันนี้นะครับใส่กระจังหน้าเดิมๆโรงงานนะครับก็หล่อเหลานะฮะรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับให้ระบายอากาศ ไปในส่วนของตัว oil cooler ด้านหลังนะฮะให้ระบายลมได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะฮะเดิมๆครับนี่ครับ กระจังด้านหน้านะครับเดิมๆหมดนะครับผงลากจูงสองชิ้นมีเรียบร้อยแล้วครับ เวลาคุณลูกค้าไปออฟโรดนะเพราะตัวนี้ขับสี่นะฮะเผื่ออยากแบบว่าลุยๆบ้างนะครับผม นี่ครับมิติรถยาวๆครับ มาผู้บริหารนะฮะบอกได้เลย เซ็นเซอร์นะครับมีครอบคันนะครับในส่วนของคิ้วล้อเนี่ยฮะเขาจะเป็นเซ็นเซอร์ไว้เห็นไหมครับ โอเคก็คือเรื่องการออกแบบนะครับ ล้อเดิมๆโรงงานเลยนะครับเป็นล้อลายนี้เลยนะครับลูกค้านิยมบางทีไปพ่น wrap ด้วยนะไม่อยากเปลี่ยนใหม่ก็ไป wrap สีดำนะครับสวยมากทำหลายคันละ ก็ขอบเดิมๆโรงงานนะครับก็คืออยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ จะเป็นของเจ้าตัว Everest นะครับใช้กุดเยียร์นะครับใช้ยางอย่างดีเลยทีเดียว นี่เลยครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับสองร้อยสิบแรงม้านะฮะแล้วจะมีคำว่าไทเทเนียมตรงนี้นะครับ หูช้างนะครับเดิมๆโรงงานจะเป็นสีโครเมียมนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรานะฮะ รวมถึงตรงนี้ด้วยครับขอบประตูนะครับจะเป็นโครเมียมยาวไปถึงด้านหลังนะครับเนี่ยไปถึงเสาซีนะครับถ้าคุณลูกค้าสังเกตนะครับ แล้วก็เบ้ามือนะฮะ เบ้ามือจับจะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ แหมวันนี้โอมาเร็วๆนะ ก็รถยังไม่ล้างนะต้องเรียนตามตรงช่วงนี้หน้าฝนนะครับใช้นี้คันนี้ขับสี่โอเสริมนิดนึงโอ้โหไทเทเนียมพลัสขับสี่เนี่ยเวลาเราปรับโหมดนะครับมาเปิดให้ดูเลยฮะ ขออนุญาตรับมาดูด้านในเลยครับ นี่ครับ ใช้ใช้โหมดขับสี่นะครับสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับถนนลื่นๆฝนเปียกๆเนี่ยใช้โหมดนี้จะดีมากนะครับจะขับดีขึ้นนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะโอบอกได้เลยนะฮะ นี่ครับผมในส่วนของราวหลังคานะครับเดิมๆโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวสีเทาๆนิดนึงนะฮะแต่ถ้าคุณอยากคุณลูกค้าอยากแรปเพิ่มก็ทำได้นะครับ เพราะคือฟอร์ดเนี่ยเราขับได้หมดครับจะเน้นเดิมๆหรือว่าจะเน้นแต่งนะครับทำได้หมดนะครับ นี่โอเปิดระบบไฟดูนะครับไฟท้ายสวยมากครับ เดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับคุณลูกค้าครับ จะมีอักษรเอเวอเรสต์ด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็คือจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะครับ สัญลักษณ์ขับสี่ครับยังอยู่นะฮะสี่คูณสี่นะครับแล้วก็คำว่าไทเทเนียมนะครับ บ่งบอกนะครับว่ารุ่นนี้เลยครับเราขับขับสี่อยู่นะผมบอกได้เลยสวยมากครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับรอลูกค้ามาจับจองเลยทีเดียวนี่ครับโอแพนมาให้ดูอีกมุมนึงนะครับรอขนาดนี้ครับผมสีเทามันทึ่งเกนะ โอขออนุญาตไม่เปิดให้ดูด้านในนะครับรถเจ้านายเนาะโอเคนี่ขออนุญาต น้องๆในทีมนะครับขออนุญาตเอามาถ่ายก่อนนะครับขออนุญาตไม่เปิดดูด้านในนะด้านในโอรีวิวไว้เยอะแล้วครับโอมาเน้นเรื่องราคาดีกว่าฮะแล้วก็ เรื่องสเปคบางอันนะครับที่ลูกค้าเหมาะกับคุณลูกค้าช่วงนี้นะครับรู้จักรถได้ครับเนี่ยพอไม่ได้ล้างเนี่ยลุยจริงครับคันนี้ ลุยแบบว่า น้ำทงน้ำท่วมนี่เคลมจากโรงงานนะครับแปดสิบเซนนะบอกได้เลยอันนี้ก็ลุยมาจริงนะเผื่อบางทีช่วงฝนตกหนักๆนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นรถที่ตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะครับผม นะครับขออนุญาตไล่ให้ดูนะฮะสวยครับรุ่นนี้ น่าจับต้องมากนะครับขับสี่แล้วครับได้ไปก็จบๆเลยนะครับ รถเจ้านายไม่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ โอบอกกันเลยว่าคันนี้นะฮะมีคันเดียวนะ โอ้โหสวยมากครับ เดี๋ยวมาสรุปโปรโมชั่นดีกว่าฮะ ว่าส่วนลดขนาดนี้เราได้อะไรบ้างนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าเอเวอเรสต์ขับสี่ด้านหลังโอนะฮะโอไล่มาให้ดูทีละ step เลยนะครับว่าตัวเนี้ย เดิมๆโรงงานเจ้านายใช้เนี่ย มีสเปคอะไรเบื้องต้นบ้างนะครับเหมาะกับโจทย์คุณลูกค้าแค่ไหนนะฮะโอบอกได้เลยคันนี้น่าใช้ครับเพราะรถเยอะมากนะครับสนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code โอด้านนี้ได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะฮะศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับผมโอเคเลยครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้านะครับโอมารีวิวเจ้าตัวเดิมๆโรงงานรถผู้บริหารหรือว่าแต่งเต็มนะครับเราต้องมาติดตามมันนะฮะเดี๋ยวโอพามาดู รถพิเศษให้แน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ